9. ปหาราทสูตร ว่าด้วยท้าวปหาราทะจอมอสูร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณควงต้นสะเดา อันเป็นที่อยู่ของนเลรุยักษ์ เขตเมืองเวรัญชา ครั้งนั้นท้าวปหาราทะจอมอสูรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท้าวปหาราทะจอมอสูรดังนี้ว่า ปหาราทะ พวกอสูรต่างพากันยินดีในมหาสมุทรบ้างไหม ท้าวปหาราทะจอมอสูรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกอสูรต่างพากันยินดีในมหาสมุทร พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ปหาราทะ ในมหาสมุทรมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏเท่าไรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร ท้าวปหาราทะจอมอสูรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในมหาสมุทรมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดี สิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการอะไรบ้าง คือ 1. มหาสมุทรต่ำไปโดยลำดับ ลาดไปโดยลำดับ ลึกลงไปโดยลำดับ ไม่ลึกชันดิ่งไปทันที การที่มหาสมุทรต่ำไปโดยลำดับ ลาดไปโดยลำดับ ลึกลงไปโดยลำดับ ไม่ลึกชันดิ่งไปทันที นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่หนึ่งในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 2. มหาสมุทรมีปกติคงที่ไม่ล้นฝั่ง การที่มหาสมุทรมีปกติคงที่ไม่ล้นฝั่ง นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สองในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 3. มหาสมุทรไม่อยู่ร่วมกับซากศพ ย่อมซัดซากศพขึ้นฝั่งจนถึงบนบกทันที การที่มหาสมุทรไม่อยู่ร่วมกับซากศพ ย่อมซัดซากศพขึ้นฝั่งจนถึงบนบกทันที นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สามในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 4. มหานาทีทุกสายคือคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหี ไหลลงสู่มหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมของตน รวมเรียกว่ามหาสมุทรทั้งสิ้น การที่มหานาทีทุกสายคือคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหีไหลลงสู่มหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมของตน รวมเรียกว่ามหาสมุทรทั้งสิ้น นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สี่ในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 5. แม่น้ำสายใดสายหนึ่งในโลกที่ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรและสายฝนตกลงจากฟากฟ้า ก็ไม่ทำให้มหาสมุทรพร่องหรือเต็มได้ การที่แม่น้ำสายใดสายหนึ่งในโลกที่ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรและสายฝนตกลงจากฟากฟ้าก็ไม่ทำให้มหาสมุทรพร่องหรือเต็มได้ นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่ห้าในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 6. มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม การที่มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มนี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่หกในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 7. มหาสมุทรมีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิด คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาแก้วประพานเงินทองทับทิมแก้วตาแมว การที่มหาสมุทรมีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิดคือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาแก้วประพานเงินทองทับทิมแก้วตาแมว นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่เจ็ดในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร 8. มหาสมุทรเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดใหญ่ คือปลาติมิติมิงคละ ปลาติมิระมิงคละ อสูรนาคคนทันมีลำตัว100 โยชน์ก็มี มีลำตัว200 โยชน์ก็มี มีลำตัว300 โยชน์ก็มี มีลำตัว400 โยชน์ก็มี มีลำตัว500 โยชน์ก็มี การที่มหาสมุทรเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดใหญ่ คือปลาติมิติมิงคละ ปลาติมิระมิงคละ อสูรนาคคนทันมีลำตัว100 โยชน์ก็มี ละถึง มีลำตัว300 โยชน์ก็มี มีลำตัว400 โยชน์ก็มี มีลำตัว500 โยชน์ก็มี นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่8ในมหาสมุทรที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในมหาสมุทรมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการนี้แล ที่พวกอสูรพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในมหาสมุทร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุทั้งหลายต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้บ้างไหม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปหาราทะ ภิกษุทั้งหลายต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ ท้าวปหาราทะจอมอสูรทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในธรรมวินัยนี้มีธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏเท่าไหร่ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปหาราทะ ในธรรมวินัยนี้ มีธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัย ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการอะไรบ้างคือ 1. ธรรมวินัยนี้มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการบำเพ็ญไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ ไม่ใช่มีการบรรลุอรหัตผลโดยทันที เหมือนมหาสมุทรตามไปโดยลำดับ ลาดไปโดยลำดับ ลึกลงไปโดยลำดับ ไม่ลึกชันดิ่งไปทันที การที่ธรรมวินัยนี้มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการบำเพ็ญไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ ไม่ใช่มีการบรรลุอรหัตผลโดยทันที นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่หนึ่งในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้ว ต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 2. สาวกทั้งหลายของเราย่อมไม่ละเมิดสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต เหมือนมหาสมุทรที่มีปกติคงที่ไม่ล้นฝั่ง การที่สาวกทั้งหลายของเราไม่ละเมิดสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สองในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้ว ต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 3. บุคคลใดผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามไม่สะอาด มีความประพฤติที่น่ารังเกียจ มีการงานปกปิด ไม่ใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารี แต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารี เน่าภายใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นเหมือนหยากเยื่อ สงฆ์ก็ไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้น ย่อมประชุมกันนำเธอออกไปทันที แม้เธอจะนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็ยังห่างไกลจากสงฆ์ และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเธอ เหมือนมหาสมุทรไม่อยู่ร่วมกับซากศพ ย่อมซัดซากศพขึ้นฝั่งจนถึงบนบกทันที การที่บุคคลใดผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามไม่สะอาด มีความประพฤติที่น่ารังเกียจ มีการงานปกปิด ไม่ใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารี แต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารี เน่าภายใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นเหมือนหยากเยื่อ สงฆ์ไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้น ย่อมประชุมกันนำเธอออกไปทันที แม้เธอจะนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็ยังห่างไกลจากสงฆ์ และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเธอ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สามในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 4. วรรณะสี่เหล่านี้คือกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ย่อมละชื่อและโคตรเดิมของตน รวมเรียกว่าสมณะศากยบุตรทั้งสิ้น เหมือนมหานาทีทุกสายคือคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหีไหลลงสู่มหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมของตน รวมเรียกว่ามหาสมุทรทั้งสิ้น การที่วรรณะสี่เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมของตน รวมเรียกว่าสมณะศากยบุตรทั้งสิ้น นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่สี่ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 5. แม้หากภิกษุจำนวนมากปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็ไม่ทำให้นิพพานพร่องหรือเต็มได้ เหมือนแม่น้ำสายใดสายหนึ่งในโลกที่ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรและสายฝนตกลงจากฟากฟ้าก็ไม่ทำให้มหาสมุทรพร่องหรือเต็มได้ การที่แม้หากภิกษุจำนวนมากปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็ไม่ทำให้นิพพานพร่องหรือเต็มได้ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่ห้าในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 6. ธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรส เหมือนมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม การที่ธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรส นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่หกในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 7. ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิดคือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เหมือนมหาสมุทรที่มีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิดคือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาแก้วประพานเงินทองทับทิมแก้วตาแมว การที่ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิดคือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดนี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏประการที่เจ็ดในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ 8. ธรรมวินัยนี้เป็นที่อยู่ของผู้ใหญ่ คือพระโสดาบัน บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล พระสกทาคามี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล พระอนาคามี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล พระอรหันต์ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผล เหมือนมหาสมุทรเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดใหญ่ คือปลาติมิติมิงคละ ปลาติมิระมิงคละ อสูร นาค คนธรรพ์ มีลำตัว100 โยชน์ก็มี มีลำตัว200 โยชน์ก็มี มีลำตัว300 โยชน์ก็มี มีลำตัว400 โยชน์ก็มี มีลำตัว500 โยชน์ก็มี การที่ธรรมวินัยนี้เป็นที่อยู่ของผู้ใหญ่คือ พระโสดาบัน บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล พระสกทาคามี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล พระอนาคามี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล พระอรหันต์ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผล นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ ประการที่8ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้ว ต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ ปหาราทะ ในธรรมวินัยนี้มีธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏ8ประการนี้แล ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้ว ต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ ปหาราทสูตรที่9จบ